สวัสดีท่านผู้ปกครองนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกท่านครับ ผมอาจารย์โอ๊ต รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธินพันธ์เนตรแพร คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่าน ศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์เป็นศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในปัจจุบันเป็นอย่างมาก ศิษย์เก่าของคณะวิทยาศาสตร์ทำงานทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงประกอบธุรกิจส่วนตัว กระจายอยู่รอบๆประเทศ ขอให้นักศึกษาใหม่ที่เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย จงเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เรียนอย่างมีความสุข รวมทั้งเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงโลกที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาใหม่ทุกคน ช่วยในการพัฒนาท้องถิ่นประเทศชาติในอนาคตต่อไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ชมปานตา รองคณบดีฝ่ายบริหาร ขอแสดงความยินดีและต้อนรับนักศึกษาทุกคนสู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แม้สถานการณ์โควิดจะทำให้เราต้องมาพบกันผ่านจอแบบนี้ แต่ความห่วงใยและความใส่ใจที่คณาจารย์ในคณะวิทย์ทุกคนมีให้กับลูกนักศึกษาไม่เคยลดลง ถ้านักศึกษามีปัญหาไม่ว่าจะทั้งการเรียนหรือการใช้ชีวิต สามารถปรึกษาอาจารย์ได้ทุกช่องทาง สี่ ปีต่อจากนี้ขอให้เป็น สี่ ปีที่มีความสุขและสนุกครับ
สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ อาจารย์อุผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฤทัยรัตน์โพธิ รองคณบดีฝ่ายวิชาการ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ทุกคนที่ได้เข้ามาสู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเรามีการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ มีคณาจารย์ที่เชี่ยวชาญ มีการจัดการเรียนการสอนทั้งในภาคทฤษฎี ปฏิบัติ และการจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการกับการทำงาน นอกจากนี้อาจารย์ขอให้นักศึกษาทุกคนได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการเรียนในมหาวิทยาลัย ได้เก็บเกี่ยวความรู้มิตรภาพ รวมทั้งมีความสุขในการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย ตลอดระยะเวลาของการศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์พิมพ์ค่ะ ดรพิมลาทองแสง รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา ขอต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ การเรียนการสอนในระดับมหาวิทยาลัย มันไม่ใช่แค่การนั่งเรียนในห้องเรียนเพียงอย่างเดียวนะคะ ยังมีกิจกรรมต่างๆ มากมายที่อยากให้ทำค่ะ เพราะการเรียนทำให้คนมีงานทำ แต่กิจกรรมทำให้คนทำงานเป็น ฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรารับผิดชอบดูแลเรื่องของการทำกิจกรรม การใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ตั้งแต่แรกเข้าจนถึงจบการศึกษา เรายังช่วยดูแลในเรื่องของทุนการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นกยศ ทุนกู้ยืม ทุนให้เปล่าจากหน่วยงานภายในและภายนอก เรายังช่วยดูแลในการจัดกิจกรรมเสริมทักษะ เช่น ทักษะภาษาอังกฤษ และทักษะดิจิตัล ถ้านักศึกษาต้องการข้อมูล อยากได้ข่าวสารเกี่ยวกับคณะวิทย์ นักศึกษามาที่เพจสโมค่ะ เพจของสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จำไว้นะคะ มีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาหาครูค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์พี ดรพีรพัฒน์คำเกิด หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์ ขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับนักศึกษาทุกท่าน สู่ครอบครัววิทยาศาสตร์ของเรา ศูนย์วิทยาศาสตร์ของเรามีหน้าที่ในการให้บริการทางวิชาการและสนับสนุนการเรียนการสอนและการวิจัยด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ชั้นสูง โดยศูนย์วิทยาศาสตร์ของเราแบ่งหน่วยงานออกเป็น สาม หน่วยงานคือ หน่วยบริการเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ศูนย์ตรวจวัดมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และศูนย์ตรวจวัดทางด้านสุขศาสตร์อุตสาหกรรม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราอาจจะเป็นอนาคตของศูนย์วิทย์
สวัสดีค่ะ อาจารย์ณัฐพรมีสวัสดิ์อาจารย์ปิ้มนะคะ จากสาขาวิชาฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์ทั่วไป ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ชลดาธีระการุณวงศ์อาจารย์อีฟจากสาขาวิชาเคมีนะคะ ยินดีต้อนรับเฟรชชี่น้องใหม่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกคนค่ะ แล้วเราเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ปริญญารัตน์จินโต หรืออาจารย์เก้ หัวหน้าสาขาวิชาชีววิทยาและเทคโนโลยีชีวภาพ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์นารีรัตน์บุญลักษณ์นะคะ อาจารย์จอยสาขาวิชาคหกรรม ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะ คิดอะไรไม่ออกบอกคหกรรมนะคะ เพราะคหกรรมทำได้ทุกอย่างค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์รักชาติประเสริฐพงศ์อาจารย์รักจากสาขาวิชาคณิตศาสตร์และสถิติ ขอแสดงความยินดีและขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะครับ คณาจารย์สาขาวิชาคณิตศาสตร์และสถิติ พร้อมที่จะร่วมสร้างความสำเร็จไปพร้อมๆ กับนักศึกษาทุกคนครับ
อาจารย์ชำเลียงชาวธรรม อาจารย์เดียว สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะคะ การศึกษาตลอดชีวิต ทำภารกิจด้วยวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม นอบน้อมมีน้ำใจ ตั้งใจทำหน้าที่เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้ชุมชน
สวัสดีครับ ดรสมพรพูนพงศ์หรือทุกคนมักนิยมเรียกว่าป๋าพอล หัวหน้าสาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะครับ คอมพิวเตอร์สร้างสรรค์ก้าวล้ำวิชาการชำนาญสารสนเทศ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ออย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐธิดาอินแป้น หัวหน้าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่าน เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ
และนี่คือพวกพี่ๆ เจ้าหน้าที่ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พวกพี่ๆ เหล่านี้จะช่วยดูแล อำนวยความสะดวก ให้คำปรึกษากับพวกเราทุกคน ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่จากใจพี่ๆ นะครับ